สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านบุญต่างแดนนะคะ วันนี้อ้อเข้าครัวมาทำกับข้าวนะคะสำหรับ เมนูวันอาทิตย์นะคะ ก็จะเป็นเมนูตุ๋นเนื้อแต่ วันนี้เราจะไม่ใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ จะเป็นตุ๋นเนื้อใส่ แครอทนะคะ แล้วก็ต้นผักขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็ หอมหัวใหญ่ซอยนะคะ มานี้นะคะ ค่ะ ตัววัตถุดิบของเราก็จะเป็น เนื้อนะคะที่บ้านเราเอามาทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยอะค่ะ อันนี้จะเป็นเนื้อหมูนะคะก็จะผสมกัน อันนี้เป็นเนื้อวัวนะคะ มีสอง เนื้อสองชนิด คือเนื้อวัวกับเนื้อหมูนะคะ ค่ะ พวก เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เพราะว่าคนอิตาเลียนเขาจะไม่ใส่พวก เครื่องปรุงเยอะนะคะ มีแค่น้ำมันมะกอกนะคะ น้ำมันมะกอก แล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ แต่ที่ ขาดไม่ได้ก็จะเป็นไวน์ขาวนะคะ ไวน์ขาวอ้อจะใส่ประมาณ1แก้วพลาสติกนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ตั้งเตานะคะ เอาหม้อวางนะคะ ทีนี้ก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปค่ะ พอค่ะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่นะคะ ใส่ลงไป ผัดให้หอมหัวใหญ่หอมนะคะ ค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยแครอทแล้วก็ไอ้ต้นขึ้นช่ายนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็ใส่เนื้อที่ล้างทำความสะอาดไว้เรียบร้อยนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เกลี่ยๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ปิดฝาไว้นะคะ ประมาณสัก10นาทีนะคะ ค่ะ ทีนี้ผ่านไป10นาทีเรากลับด้านนะคะ จากนั้นก็เพิ่มไฟ เพิ่มแก๊สนิดนึงค่ะ ให้แรงขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่ไวน์ขาวลงไปนะคะ ค่ะ ทีนี้ก็ปิดฝาไว้นะคะ ก็จะตุ๋นต่อไปอีกสักประมาณ2ชั่วโมงเลยนะคะ ค่ะ ในระหว่างที่เราตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ หมั่นเติมน้ำนะคะ อย่าให้น้ำแห้งนะคะ ค่ะ หลังจากผ่านไป2ชั่วโมงนะคะ เราก็เติมเกลือลงไปนะคะ ตามชอบนะคะ ก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ พริกไทยป่นนะคะ เดี๋ยว รอสักพักจนกว่าน้ำ จะลดลง ไปครึ่งหนึ่งนะคะ เราถึงจะปิดไฟปิดแก๊ส